อสมหายไปแจ้งความ สมุดบัญชีหายไปแจ้งความนะของธกสยังใช้อยู่นะครับ อ่ายังใช้อยู่นะยังใช้อยู่นะครับนะไม่ใช่ว่ามันไม่เหมือนแบงก์พาณิชย์เนาะเพราะเรายังมีกฎหมาย ที่คุ้มครองอยู่นะครับเขาแบงก์พาณิชย์เขาบางทีเขาเขาขี้เกียจเก็บเอกสารนะฮะเพราะเขาจะสแกนไว้เลยนะครับเพราะเป็นการยืนยันตัวตนได้นะครับ แต่ว่าของธกสเนี่ยมันจะมีข้อมูลเดิมข้อมูลเก่านะครับที่ทำกันมาอยู่นะต้องเอาไปแนบนะฮะให้มันเป็นปัจจุบันนะครับแต่ว่าเขาต้องเอาหลักฐานนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันมีปัญหานะครับแจ้งลอยๆมาแล้วเกิดวันใดวันหนึ่งมาร้อง ไม่มีหลักฐานมันไม่ได้นะครับแต่ว่าของแบงก์พาณิชย์นะเขา ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะเขาจะมีข้อกฎหมายของเขาอยู่ต่างหากนะครับคนที่ไปใช้แบงก์พาณิชย์ก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องรู้นะครับแต่เป็นธนาคารรัฐเนี่ยมันก็ ต้องดูแลต้องดูแลกันนะครับตั้งแต่ต้นนะครับอ้าวอันนี้ก็เรื่องของ ของบริบทสังคมนะครับในส่วนของ